ครับพี่ โอ้ไม่ได้
พี่ได้คนละร้อย
โอ้ยยังขึ้นไปเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวตอนรายการได้ไหมพี่เซฟเดินขึ้นมาหนึ่งก้าวลูก
ซ้อนไหล่
เดี๋ยวต้อง
พี่ออฟ
มันไม่หมดอ่ะ
เราข้างหลังได้เติ้ล
เจนใหม่อยู่ข้างหลังเลยใช่เจนใหม่อยู่ไหนด้านหลังเข้าไปด้านหลัง
ด้านหลังด้านอะไรไป
ตัดไปเลยต้องตัดไปตัดไปก่อนเดี๋ยวตัดที่
Sorry นะ sorry นะพี่ออฟ
ไปนิว เข้ากลางเข้ากลางครับ
ได้ครับพี่ออฟได้เลยเชิญจ้ะ
กลาง
พี่เด
วางไว้ไหนอ่ะ
ได้ครับพี่เดครับ
อาจจะต้องอยู่ฝั่ง
เจอครับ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 
พี่นิวได้ไหมคะ งั้น
อ๋อ ขออนุญาตครับ
ขอโทษนะคะขออนุญาตนะแล้วพี่เจน
ครับ ชาวลีไปไหนนี่ไงนี่ชาวลีแม่ชาวลีพี่ซีเข้านี่หรออ๋อเนี่ยประกบคู่
แล้ว
ไปลูกเข้ามาพี่ไปตอนเข้าไปได้อีกนะคะ
พี่ออฟ เอาพี่แอฟพี่แม็กมาพี่แม็ก
เดี๋ยวผมให้ผมอยู่หลังไหม
พี่นัทไปอยู่กับพี่นิวได้ไหม
พี่แม็กอยู่หน้าไหม
พี่แม็กอยู่ไหน
วางปะเนี่ย
อ๋อมา
หลังหลัง
นะ
อย่างนี้
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ไปเป็นอย่างนี้
แล้วเข้ามา
ไปเอาลองไปอยู่หน้าไหมเป็นอะไรไป
น้องนัทน้องนัทปิดโอเคหมด
งั้นปิด
อ่ะน้องนัทไปยืนตรง
อ่ะน้องนับอะไรครับ
แล้วลองบิดเออลองบิด
อ่า
บิด
บิด
บิดบิด
บิด
อย่ามาบิด เดี๋ยวหาย
ไม่บ้าง
บิดโทษนะบิด
เดี๋ยวหายก็เดิม
นี่
อ่ะ
โอ
ลองสอน
โอเคโอเคพี่เติ้ล
นางงาม เนี่ยทำอย่างเงี้ย
ก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
สอนพี่ต้นทำก่อน
อ่า
เฟิร์สสอนพี่ต้นทำก่อนอย่าเพิ่งทำเองให้ดี
บิดอย่างนี้ไป
เกินไปปะ
พี่เนทต้องไปอีกพี่เนทสอนแบบข้างหลัง
มีเก้าอี้นั่งตรงนี้ไหมครับ
นั่น
พี่นั่งไม่
ถ่ายได้อยู่
อุ้ยเลือกได้ดี่
ใช
ใกล้ๆกันเนี่ยเห็นไหม
ทำไมก็อยู่ได้ตอนแรกไม่เห็น
จะได้ไป
แต่พอดูพูดขึ้น
แต่ปะ
ดูนั้นไป
เดี๋ยวก่อนนะพี่เบนอย่าเริ่ม ทุกคนเริ่มค่ะ พร้อมนะคะพร้อมนะคะ
ได้ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณไหมล่ะ
มาตกเฟรม เราขยับ
เอามาอย่ามาอย่ามา
โอ้โหตกเฟรมตกเฟรมตกลายไป
เอาไว้ด้วยย่อ
ตอนนี้
คนเยอะคนเยอะ
ตอนนี้คือ
อบอุ่น
จะต้อง ทำไมรวม คนเยอะขนาดนี้คะพี่ออฟ
ครับผมก็ charity ทั้งทีนะครับ 1 ปีมี1
ครับ
ครั้งก็พยายามหาคิวที่ทุกคนแบบพร้อมกันให้มากที่สุดนะฮะก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกัน
ดูนั้นไป
เพราะว่ามีวันที่น้องๆว่างพร้อมกันทุกคนก็ดีใจมากครับที่ได้จัดงาน charity ปีนี้ครับ
อ่า เป็น feel นั้น
อะไรยากสุดคะ
เป็นโอกาสอันดี
ในการจัดงานครั้งนี้
การรวมคิวเนี่ยแหละครับผมโอ้โหตบตีกันมานานมากว่าแบบจะได้วันไหนที่ครบๆนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เหมือนเป็นงานประจำปีเหมือนกันนะคะ
ใช่จริงๆก็จัดเกือบทุกปีแล้วกันบางปีก็อาจจะไม่ได้จัดแต่เราก็ทำบุญทุกปีนะครับแบบปีไหนที่เราไม่ได้จัดเราก็ทำบุญแต่ว่า
อืม ครับ อืม
ก็อยากจัดทุกปีเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนตอบแทนแบบคืนให้แก่สังคมด้วยครับผม
ครับ ครับ อย่างปีนี้คือจัดแล้วจะเอาไปมอบ
ครับให้แบบสภากาชาดไทยเหมือนที่ผ่านมาเลยครับ
ยังไง
แล้วก็เขาก็จะนำไปช่วยโครงการของผู้ป่วยโรคพาร์กินสันแล้วก็กองทุนเงินฉุกเฉินที่จะไปแบบสมมติว่ามีอุทกภัยมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายเลยครับก็จะเป็นแบบว่ากองทุนที่เอาไปสนับสนุนครับ
จริงๆแปลว่าพี่ออฟก็มีความตั้งใจไว้อยู่แล้ว
ใช่ครับเราจริงๆค่ายเราบริจาคอะไรอย่างเงี้ยบ่อยมาก เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราก็อยากตอบแทนคืนสู่สังคมครับ เราก็เห็นแบบเห็นปัญหาต่างๆ แล้วก็จะแบบอย่างที่ผ่านมาก็จะมีแบบเอาของไปให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เด็กๆก็จะน้องๆทุกคนน้องก็จะแบบระดมของมา
feel นั้นเลย
แล้วก็เอาไปให้ตามโครงการต่างๆเลยครับ
อย่างวันนี้กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้าง
ก็กิจกรรมวันนี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนะครับน้องๆก็มาแบบว่าช่วยกันแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะมาเล่นเกมกับแฟนๆ
เล่นเกมใช่แบบพวกเราก็จะมีบูธประจำตัวของพวกเรา
อ่
มี
อ่ะ
ยังไงอ่ะมีอะไรอีก
เริ่มจากพี่ซีก่อนค่ะ
ครับ
ประจำตัว
ผมเล่น
ประจำตัวของเรายังไง
ย้อนวัยมากเหมือนแบบว่าไปงานสภากาชาดเป็นอะไรนะไอ้ทุบตุ่นฮะทุบตุ่นแล้วก็อะไรนะหนูที่มันจับเนี้ย
คว้าแท่ง
เพิ่งเคยเล่นเหมือนกันก็สนุกดีครับผม
อะไรอ่ะ
ไปป่วนแฟนๆมากกว่า
เหมือนแท่งจะหล่นลงมาเราต้องจับ
อ๋อ
เอาคว้าแท่งคว้าแท่งคว้าแท่ง
ใครเซียนเกมนี้ใครเซียนเกมนี้ที่ไปเล่นมา
ผมไม่ครับ ไม่ได้เลย
นึกว่านุนิวพูดว่าผม
ไม่ได้
อยากให้มีแบบว่าเป่ากบดีดลูกแก้วอย่างเงี้ย
พี่ซีเดี๋ยวน้องเจนห้าเขาจะรู้อายุ
แต่มัน แล้วก็เป่าแบบไม่ไอติมเงี้ย
เจนห้ารู้เรื่องที่พี่ซีพูดไหมลูกอ๋อรู้
โอ้เจนสามยังไม่รู้เลยพี่
อ่า
รู้
เจนสามยังไม่รู้อ่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
ครับมีอะไรอีกครับเด็กๆครับ
ใครที่ไปเดินตามบูธต่างๆมาแล้วบ้าง
มีอะไรบ้าง
เดินตามบูธหรือยังคะ
เราสลับ
ทำไมเหมือนลอยขนาด
จับไข่ฮะ
อ๋อเออ
จับไข่
จับไข่
ตักตัก
ตักไข่
ตักไป
ตักใครตักอะไรไป
เออใจคอพี่ไม่ดีเลยเซฟ อะไรนะลูกมันเป็นยังไงอะ
มัน มันเป็นเหมือนว่าตักไข่มาฮะแล้วมีของหวานอยู่ใน
อ๋อ
ใช่
อยู่นั้นไป
ใช่
ก็คือไปจริงๆมีกิจกรรมเยอะ
มีกิจกรรมมากมาย แล้วก็ที่สำคัญก็เนี่ยครับเดี๋ยวมีโชว์ของน้องๆที่จะมาร้องเพลงกับให้แฟนๆได้รับฟังกัน
เตรียมตัว
ทุกคนไหมคะได้ลองทุกคนเลยไหม
ทุกคนจริงๆจะเกิดขึ้นนะฮะ
คน
น่าจะจบกี่โมง
จะเลิกกี่โมงอะคะ
ก็เอ้ย
ตีสามเลย
ก็คือจบแล้วก็ทำบุญได้เลย
จะเต้นปิดงาน
ล้อเล่นล้อเล่นก็ตามเวลาของสถานที่ละกันครับไม่เกินเวลาที่สถานที่ให้
แบบแล้วตอนเช้าเราทำบุญตักบาตรด้วยกัน
ถามพี่เจนหนึ่งก่อนดีกว่าค่ะ
เจน
เพราะว่าอยู่มา เพราะอยู่มาตั้งแต่แรกไงเพราะอยู่มาตั้งแต่แรกไง
ตาแข็งเลย
ใครเจนหนึ่งคะใครเจนหนึ่งใครเจนหนึ่งเออรู้แล้วมาแล้วพี่เจนหนึ่ง
ครับ
เป็นไงคะกิจกรรม
ก็ สนุกครับ
เออ
สนุกครับก็จริงๆแล้วทุกปีก็จะมีกิจกรรมแตกต่างกันไปครับ แต่ว่าก็จะมีกิจกรรมที่เล่นร่วมกับแฟนๆด้วยครับผมใช่ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้มี Gen 5แล้ว Gen 1อย่างเราก็ได้แต่มองตากัน Gen 1ไปตั้งแต่ Gen 2มาแล้วไหม
อ่า
ไม่แต่ถ้า Gen 2 3 4 5มันต้องผ่าน Gen 1มาก่อน
อ่า
ไม่เกิด Gen 2 3 4 5
Gen 5เรียกพี่ซีว่าอะไรลูกแล้วพี่ซีกับพี่แม็กว่าอะไร
ผมยังไม่ได้คุยกับน้องน้อยมาก
เออ
คุยเลย
ครับ คือบางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ชื่อเราแต่เขาจะเรียกเราว่าเฮ้ยพี่สุดหล่อครับ
<laughs>
ถ้าไม่รู้ว่าเรียกสุดหล่อ ยอมมองหน้าเลย
เออ
บอกกันเอง
อ่ะ
ครับผม
อา gen 2อะคะ
นะครับโอเค Gen 2 Gen 2
เพราะว่าเป็นการรวมตัวแบบนานๆเนาะ
ใช่ gen 2แล้วก็
ของเรา
เรียกได้ว่า gen 2เราก็น่ารักอบอุ่นเหมือนเดิมครับผม แล้วก็ยิ่งด้วยความที่แบบสมาชิกใน gen เราน้อยสุดเนาะเราก็จะยิ่งอยู่กันเป็นก้อนมีหกคนใช่ gen อื่นเขาแบบจะ9จะ10แล้วนะเดี๋ยวนี้
แล้วจะมีกี่คนอ่ะ
มีหกครับ
เราก็มีกันเท่านี้แหละครับ
ใช่
มีกันเท่านี้มา 5 ปีแล้ว gen 2
แต่เรา
หรือเราเพิ่มเป็น2ดีไหม
อย่าเลยเราต้องมีแค่6คนเท่านั้น
ใช่เรารักกันแบบอบอุ่น
เออแต่เราสู้ได้ไหมพอมีแบบมีมา5 gen นี่เราสู้ได้ไหมลูก
ในเรื่องไหนครับ
โอ้ย
เราสู้ได้เรื่องไหนอ่ะ
อ๋อนิวเราสู้ได้เรื่องไหนนะ
มันก็หลากหลาย
เออ
มันมีทั้งแบบน่ารัก มีแซ่บ มีหล่อ มีเข้ม
ใช่เรียกได้ว่า gen เราแบบค่อนข้างวาไรตี้ครบรสอยู่
ถามเนสถามเนสหน่อย
พี่เนสเรามีอะไร
ขออนุญาตถาม gen 2อีกท่านหนึ่ง
ครับ
เขาบอกอะไรนะน่ารักแซ่บอ่ะคุณ
มีหลอกเข้ม
เข้มหล่อเข้ม
พอนิวพูดว่าเข้มก็รู้เลยว่าเป็นใคร
เป็นหล่อแบบเข้ม
เอาหล่อเข้มไม่แต่ต้องบอกว่าด้วยความที่ gen 2มี6คนก็จริงแต่ว่าเมื่อกี้ลอง test กันเหมือนกับสัมภาษณ์ด้วยกัน แล้วก็เหมือนกับโพสท่าด้วยกันไม่มีใครเหมือนกันเลยครับเป็นคนละลายเป็นคนละลาย
อยู่มา 5 ปีไม่มีสามัคคีเลย
ไม่เขาเรียกว่า character เราต่างกันใช่แต่ความรักกันเหมือนเดิมครับผม
ต่างกัน
ถึงเราจะมีน้อยก็ตาม
ใช่ครับ
อ่ะ
ไม่น้อยครับ มีเยอะเลยครับ
6 คน
อ๋อนึกว่าเสน่ห์นึกว่าเสน่ห์โอเค
เนี่ยจะเป็นประมาณนี้
อันนี้ต่อ
gen 2จะเป็นแบบนี้เหรอ
gen 2จะเป็นประมาณนี้ครับผม
งั้นขอกลับมาที่แล้ว gen 1เป็นประเภทแบบไหน
อาจารย์
gen 1มีกี่คนนะคะพี่เจ
Gen 1มีกี่คน
น่าจะ
7 คน7 คน7 คน
อุ้ยเยอะกว่า gen 2
มี7คนครับ
สองน้อยสุดเลย
ฮะ
เจ็ด
7
คือพี่จีจะย้ายไปอยู่ gen 2เขาบอกว่า
ได้ไหมล่ะ7ก็หนูบอกไม่ได้หนูบอกว่า6คนก็พอแล้ว
อ้าว
เฮียอยู่ gen 2ได้ด้วยเหรอ
เออ
นิวอยากขยี้
อ่ะ Gen 3 Gen 3
Gen 3
Gen 3
อ่า
Gen 3
พวกเยอะเหรอ
ครับ
พวกเยอะเหรอ Gen 3พวกเยอะเหรอ
Gen 3
พวกเราอยู่ไหน
นี่
พวกเยอะเหรอ
มาเยอะครับ
เป็นอย่างนั้นไป
เยอะเท่ากับ
เข้ามาเลย
ไม่เอาไม่เอา อะไรก็เนี่ยอยู่ตรงนี้ได้
เฮ้ย Gen 3เอาพวกมาเยอะอะ
ครับผม
มาเยอะครับมาเยอะครับ
ยังไงล่ะเราพวกเยอะเราสู้ได้อยู่แล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ยังไงสิ
ยังไงครับเฟิร์สมา
พี่โท
ฮะ
อุ้ยดีใจมากเลยที่เขายืนคนละฝั่ง
ไม่ gen 3เราก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนี่ไม่ครบทีม
อ่า
วงครับแต่ว่าก็เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วนะครับ
ปีที่สอง
ใช่
70
ที่ได้มาแบบรวมอ่ะพี่โทยังไง
ที่มาในร่วม DMD Charity ครับผมก็คิดถึงเพื่อนๆครับ
คิดถึงใคร
แหมถ้าเรามีคนมาด้วย
เป็นอย่างนั้นไป
แบบกำลังจะบอกแบบคิดถึงเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆแบบ Gen 1ถึง Gen 5เลยเพราะแบบไม่เจอบ่อยๆอะครับผมแบบออกงานอย่างนี้ก็แบบไม่ค่อยได้เจอแบบทุกคนมาพร้อมกันขนาดนี้เลยครับ
แล้วเป็นไรจะร้องไห้
วันนี้เป็น
ดูจะร้องไห้เหมือนกัน
แดดแรง แล้วเฟิร์สว่าไงล่ะครับ
ฮะ คำถามว่าอะไรนะครับพี่
รู้สึกไงรู้สึกไง
อ่ะ Gen 3เราสู้ เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเป็นน่ารักเขามีเข้มเขามีแซ่บเรา Gen 3
ผมมีเยอะกว่านั้นเขามีอะไรนะ มีน่ารักเข้มแซ่บผมมีนี่ มีหวาน มีเผ็ด มีเปรี้ยว มีเป็นแบบว่าขม
บอกเฟิร์สในวันนั้นกับเฟิร์สวันนี้ไหมคะ
ก็ดูเหมือนคนละคนดีครับ <laughs> เวลาทำให้เรารู้
แต่ดี
ดีแล้วดีดีแล้วเก่งขึ้นเก่งขึ้น เวอร์ชันนี้สิ
ก็คือแต่เดี๋ยวจะเจอกันเจอมีอีกใช่ไหมคะอ่ะนี่ Gen 3ใช่ปะ Gen 4
เป็น Gen 4ไป
Gen 4
Gen 4
Gen 4มา
Gen 4
สี่คน
เฮ้ย
ขออนุญาต
สี่คน
โอ้อยากเข้าใกล้พี่ออมนะ
ได้
อยากอยู่ใกล้ๆพี่ออมนะ
ทำไมอ่ะ
แบบว่าชอบห้องดำไหม
ชอบห้องดำเหรอ
ห้องดำบ้าน
เป็นยังไงคะ Gen 4
อ่ะ Gen 4ยังไง
อ่ะแล้วเรา Gen 4ด้วยเหรอ
Gen 4เป็นยังไง
Gen 4เหรอ ก็เขาบอกอะไร gen อื่นๆบอกว่า หน้าตาเราอาจจะยังไม่สู้ความสามารถเราอาจจะยกให้ gen อื่นไป นิสัยก็อาจจะยังแล้วมาทำไมเนี่ยเรากลับกันดีกว่าไปเลย
ผมไม่กลับ
เออ
ใช่เพราะว่า gen 4ก็ไม่แพ้ gen ไหน
เอ้ย
เพราะเราเป็นแชมป์ใช่ไหม
แชมป์ไหน
แชมป์เข้าห้องดำไง
ไม่เคยโอ้ไม่เกี่ยว
ไม่เคยมันน่าภูมิใจใช่ไหม
ถ้าให้พูดถึง gen 4พี่ออฟคิดถึงอะไรคะ
ก็คิดถึงเขาเรียกว่าไงอะคิดถึงดาวที่กำลังจะเกิดขึ้น
โอ้
มีแบบซีรีส์ขึ้นมากันปุดๆๆอย่างงี้
พูดได้ถูกใจมากเลย
ดูหน้าคือแบบว่าป๋อลุ้นมากอ่ะลุ้นคำตอบพี่ออฟมาก
ลุ้นตัวเองเหมือนกัน
อ่ะ gen 4มีอะไร ไม่มีอะไรสู้คนอื่นได้เลยเหรอ
ไม่จริงๆเรา
เร็ว
มันมีฮะ แต่ว่า
ไม่สู้คนเองไง
ทุกคนแบบว่ามีอยู่ข้างใน
คืออะไร
เก็บไว้ข้างในไม่เปิดเผยออกมา
ไม่เปิดเผย
โอเค
ว่าเป็นชิวๆเน้นสนุกสนานมากกว่าครับผมใช่
gen 4มีกี่คนคะ
ก็28คนครับผมใช่ แต่จริงๆก็
พี่อยู่ gen ไหนมาเนี่ย
พี่ออฟขอโทษนะคะ เอาเข้าไป
ได้จ้ะโอเค
ใช่มี8คนก็จริงๆก็แต่ละคนก็มีหลายสไตล์นะครับผมว่า gen 4ก็เป็น gen ที่แต่ละคนก็ไม่ทับลายกันเหมือนกัน แต่ละคนก็มีความต่างอย่างอูเงี้ยก็เป็นสไตล์ห้องดำป๋อก็เป็นสไตล์เนี้ย
คือหน้าลุ้นคำตอบ
เซฟก็จะเป็นสไตล์น่ารักอะไรอย่างเงี้ยโอมมีดีว่ามีพี่ครีมคนสวยมีอะไรอย่างเงี้ยส่วนผมก็เป็นคนที่มีสาระสุด
อ้าวตกใจคิดว่าเจเจมีพี่เน็ต
อยู่ดีก็ชมเอง
เมื่อกี้จะแบบ
ยอดนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้นะจะบอกว่าจริงๆพอเห็นหน้าเจเจต้องคิดแล้วนะวันนี้จะมีคำคมอะไร
เออ
ได้ไหมเจ
เอาไว้ตอนปิดตายได้ไหม
นี่ปิดแล้ว
คือตอนนี้กำลังคิดอยู่เอ้ย gen 5เรามี gen 5อยู่
อ่ะงั้นให้เวลาเจเจคิดก่อน
โอเคขอไปคิดก่อน
gen 5ค่ะ เดี๋ยวนะสามคนเนี้ย gen อะไรนะสามคนเนี้ย gen อะไร
อยู่ทุก gen
เอองงมากอ่ะ gen 5ถือว่าเปิดตัวไหมคะพี่ออฟ
เปิดตัวในวันนี้ในงาน charity ครับ เดี๋ยวน้องๆมีโชว์เหมือนกัน
อ่ะงั้น
ใช่
นี่มา
มา
เมื่อกี้เห็นน้องปีคน
มาสามคน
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 ห้ามีกี่คนคะ
มี9คน
ให้แนะนำตัวก่อนได้ไหมคะ
ได้ครับแนะนำกล้องเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับบอกกล้องแนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีครับผมเมอร์ภูริวัฒน์นะครับดูมันดิ gen 5ครับ
ไม่ใช่ไงวะเออผมมา
สวัสดีครับฟีฟ่านะครับดูมันดิ Gen 5ครับ
สวัสดีครับพอนะครับดูมันดิ Gen 5ครับ
มักเน่มักเน่
มักเน่
มันไม่เหรอ
มักเน่มักเน่ Gen 5ครับ
เป็นมือใหม่เลยครับทุกคนฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
แล้วเราพอเราได้เห็นพี่ๆแล้ว คิดว่าเราสู้ได้ไหมคะลูก
สู้ได้ครับสู้ได้ คือเมื่อกี้เขาบอกถึงแบบว่า แต่ละรสของ gen ไปใช่ไหมของเราน่าจะเป็นรสชาติที่แบบว่าลึกลับน่าค้นหา เพราะว่าเพิ่งเกิดเมื่อวานเลยเพิ่งร้องแวะแวะมาเมื่อวานเลยครับ ก็น่าจะมีอะไรให้แฟนๆน่าค้นหาอีกเยอะครับผม
แล้ววันนี้ก็จะเจอครบทุกคนพี่อ๊อฟพอจะบอกได้ไหมคะว่าสมาชิกตอนนี้มีกี่คน
ผมช็อตไม่เลยตอนนี้
39
39อยู่39อยู่ครับโอเค
39อยู่แปลว่า
แบบไม่รู้โอเค
ครับผม
ประมาณนี้ก่อนละกัน
ก็วันนี้จะได้ครบเห็นครบ
โอเค มาครับมา
วันนี้จะได้เห็นครบ
ใช่ได้เห็นครับ
ให้ฝากนิดนึงคนที่มาร่วมงานวันนี้
ครับก็ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับและพี่ๆสื่อนะที่สนับสนุนดูมันดิมาแต่ต้นปีจนถึงแบบว่าท้ายปีเลยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่แบบพวกเราอยากจะมามอบความสุขให้ทุกคนนะแล้วก็มาร่วมทำบุญพร้อมๆกันก็หวังว่าทุกคนก็จะได้บุญได้กุศลได้ความสุขไปพร้อมกันนะครับ ก็ฝากดูมันดิด้วยนะครับผม
งั้นขอพี่ซีกับนุนิวมาฝากให้อีกหน่อยค่ะลูกมา วันนี้เราจะอยู่กันยาวแค่ไหนคะลูก
ครับ
เอาเลย
ก็วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากที่ทุกคนมาร่วมทำบุญกันก็โอ้โห เด็กๆร่วมดีเยอะมาก 39 ท่านนะฮะก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ว่ามาแบบว่ามาบริจาคมาร่วมแบบทำบุญร่วมกันนะฮะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมซึ่งจริงๆเรามีเซอร์ไพรส์โชว์ของแต่ละคนเป็นเพลงที่ไม่เคย มีร้องบ้าง ไม่มีร้องบ้าง
ไม่มีใครไม่ค่อยเลือกเพลงตัวเองกันเลยแต่ละคน
ผมคนนึงที่เลือกเพลง
ใช่ใช่
ไม่ได้ฟังเพลงใหม่จากผมแน่นอนเพราะว่าจำเนื้อไม่ทันนะ ครับผมก็เดี๋ยวมาดูโชว์กันอยากให้คนมีความสุขกันนะครับผมก็ฝากเด็กๆทุกคนเลยนะครับผม
ครับก็ ฝากด้วยนะครับ พวกเราดูมันดิฝากเอ็นดูครอบครัวของเราที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆปีด้วย ถ้าเกิดว่าปีหน้าเราจัด charity อีกก็หวังว่าทุกคนจะมาร่วมทำบุญแบบนี้ด้วยกันอีกนะครับ แล้วก็วันนี้เราอยู่ดูโชว์ได้เลยรับรองว่าถูกใจทุกคนแน่นอนอยู่ด้วยกันยันดึกๆเลยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูป
อ่ะ insert
แต่ให้น้อง
พี่ออฟอยู่ insert ก่อน
เอาเหรออยู่ก่อนเดี๋ยว bye bye ก่อน
เดี๋ยวนะมันไหวไหม เออเอาอย่างนี้ไหม เราถ่ายเป็นทีละ gen ไหม
ได้
อันนี้รวมก่อนเนาะอันนี้อันรวมก่อน
รวม
เออแล้วจะถ่ายทีละ gen จะได้เห็นทุกคนเนาะ เฟิร์สอาจจะต้องขึ้นอีกหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไฟจะบังหน้า พี่ว่าแอบไม่มีใครบัง
เลิกอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายทีละ gen ก่อน อันนี้ให้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายเป็น gen ๆนะคะ ค่ะ
Gen หนึ่ง
Gen หนึ่งค่ะกระจายออกมาข้างหน้า gen หนึ่งก่อนไปซับหน้าก่อน
Gen หนึ่งมาสองคนนะฮะถ่ายไหม
สองคนเอง
หรือว่าจะรวมไหมเป็น gen หนึ่งก็ได้เราจะมาเป็น gen หนึ่งเดียวเลย
Gen หนึ่งมาสองคน
พี่แม็กซ์หล่อพี่แม็กซ์ยืนหล่อเลยยังไปไหนนะไปก่อน พี่แม็กซ์
รอฝั่งไหน
รอฝั่งซ้าย
รอฝั่งซ้ายดีกว่า
นี่ไง
ผมรอฝั่งซ้ายคู่ดิ
ผมก็รอฝั่งซ้าย
โอเค
เฮ้ยคนของแกเหรอ